สวัสดีครับ สำหรับคลิปนี้นะครับก็จะมาแนะนำนะครับมือใหม่ในการทำ motion ใน After Effects นะครับ ในที่นี้จะขอยกตัวอย่างนะครับการทำ motion แบบเปลี่ยนตำแหน่งหรือว่า position นะครับ สมมติว่าเรามีการสร้างวัตถุขึ้นมาหนึ่งอย่างนะครับ วัตถุนี้อาจจะเป็นรูปภาพก็ได้นะครับ เป็นข้อความนะครับ หรือว่าเป็นรูปร่างอะไรก็ได้สักหนึ่งวัตถุนะครับ จากนั้นนะครับในการกำหนดการเปลี่ยนตำแหน่งหรือว่าการทำ motion นะครับ มันจะมีความสัมพันธ์เกี่ยวกับ keyframe นะครับ แล้วก็เวลานะครับ keyframe คืออะไร keyframe จะทำหน้าที่ในการบันทึกค่าตำแหน่งของวัตถุในช่วงเวลานั้นนะครับ อย่างเช่นนะครับ เมื่อวัตถุเริ่มต้นเนี่ยวัตถุอยู่ตำแหน่งณ x มีค่าเท่ากับ ศูนย์ y เท่ากับ หนึ่งร้อย อย่างเงี้ยนะครับ เราจะต้องทำการสร้าง keyframe เพื่อจะบันทึกนะครับตำแหน่งวัตถุในจุดเริ่มต้นนั้นนะครับ ในจุดศูนย์วินาทีเนี่ยนะครับ เราเอาวัตถุไว้ตรงไหนนะครับ หรือเอาข้อความไว้ตรงไหน ให้เราบันทึกเป็น keyframe ไว้ก่อนนะครับ จากนั้นนะครับเมื่อมีการเปลี่ยนตำแหน่งนะครับพอมีการเปลี่ยนตำแหน่งครั้งแรกเราจะเรียกเราจะเรียกว่าการเข้ามานะครับ หรือการ in นะครับของวัตถุนะครับ พอมันเข้ามาเนี่ยนะครับเราจะให้มันหยุดณตำแหน่งไหนตำแหน่งที่มันหยุดตรงนั้นแหละนะครับ เราจะต้องไปบันทึก keyframe มันไว้เหมือนกันนะครับ นั่นก็คือตำแหน่งของมันเปลี่ยนไป อย่างเช่นตัวนี้เดิม y เป็นร้อยต่อมา y เป็น ห้าร้อยนะครับ แสดงว่าตำแหน่งเปลี่ยน วัตถุก็เปลี่ยนตำแหน่งไปนะครับ จากนั้นเราจะให้มันปรากฏหรือมันแสดงอยู่หน้าจอนี้นานแค่ไหนนะครับ แล้วเราก็นะครับบันทึกค่า keyframe ระยะเวลาไว้นะครับ เพราะฉะนั้นนะครับในขณะที่มันยังคงอยู่ณตำแหน่งเดิมนะครับ จุดนี้กับจุดนี้ก็จะต้องเป็นค่า keyframe ตำแหน่งเดียวกันนะครับ เสร็จแล้วขั้นสุดท้ายการออกไปนะครับของวัตถุนั้นนะครับ เราก็มาบันทึก keyframe ว่านะครับ ระยะเวลาที่มันจะออกไปนั้นใช้เวลากี่วินาทีนะครับ และวัตถุนั้นมันไปปรากฏณตำแหน่งไหนที่มันออกไปนะครับ ก็คือเป็นการบันทึก keyframe การออกไว้นะครับ เพราะฉะนั้นถ้าเรานะครับบันทึก keyframe หรือว่าดูการทำงานของมันก็จะมีทั้งหมดสี่ keyframe ง่ายๆนะครับ นั่นก็คือการเข้านะครับ การปรากฏนะครับ แล้วก็การออกไปนะครับ เมื่อเราเข้าใจนะครับหลักการทำ motion แบบนี้นะครับ เวลาเราไปสร้างงานใน After Effects นะครับ เราจะสร้างง่ายแล้วก็สร้างสรรค์งานตามที่เราต้องการได้อย่างง่ายดายเลยนะครับ มีวิธีการทำไงเดี๋ยวเราไปลุยของจริงกันเลยนะครับ เปิด After Effects ขึ้นมานะครับ จากนั้นนะครับเริ่มจากการสร้าง Composition ขึ้นมานะครับ คลิกไปที่ New Composition นะครับ ผมจะสร้างแบบนะครับ หนึ่งเก้าสองศูนย์คูณหนึ่งสอง อ่าคูณหนึ่งศูนย์แปดศูนย์ พี เอ็กซ์ นะครับ ก็คือ Full เอช ดี นะครับ จากนั้นกดปุ่มโอเคนะครับโอเคนะครับเราก็จะได้นะครับ composition ขึ้นมาแล้วหนึ่ง composition นะครับจากนั้นจะสร้างเป็นตัวอักษรก็แล้วกันนะครับโดยการคลิกขวาตรงนี้นะครับ แล้วก็มาที่ new แล้วก็เลือก text นะครับ เสร็จแล้วจะพิมพ์ข้อความตัวอย่างนะครับพิมพ์คำว่า motion graphic ครับ อ่า motion graphic นะฮะ เสร็จแล้วนะครับเดี๋ยวจะเปลี่ยนสีตัวหนังสือนะครับ ทำการคลุมดำตัวหนังสือก่อนนะครับแล้วก็มาที่ character ตรงนี้นะครับคลิกนะครับ ผมจะให้ตัวหนังสือเป็นสีส้มนะครับกดโอเคอ่า แล้วก็จะให้ตัวหนังสือนี้มีเส้นขอบด้วยนะครับ ก็จะมากำหนดขอบตรงนี้นะครับ ศูนย์จุดสาม นะครับตรงนี้คลิกนะครับ หรือไม่ก็คลิกตรงสามเหลี่ยมตัวนี้นะครับผมจะใช้สัก ห้า พี เอ็กซ์ นะครับเพื่อจะให้มีเส้นขอบนะฮะ ส่วนขอบอยากได้ขอบสีอะไรนะครับเราก็มาคลิกสีตรงนี้ข้างล่างนี้นะครับคลิกตรงนี้นะครับอยากได้ขอบสีอะไรนะครับเนี่ย ถ้านะครับเดี๋ยวลองเปลี่ยนเป็นสีอื่นดูนะฮะ ผมเปลี่ยนเป็นสีเขียว กดโอเคไหมครับก็จะได้ขอบสีเขียวนะฮะ ทีนี้ขอเป็นขอบสีขาวเหมือนเดิมกันแล้วกันนะครับ คลิกกดโอเคอ่ะได้เรียบร้อยนะครับ เมื่อนะครับเราทำการสร้างนะครับ Object ข้อความเสร็จก็คลิกไปที่นะครับ selection tool นะครับ จากนั้นนะครับมาพิจารณาตรงนี้นะครับ ส่วนนี้นะครับเรามีหัวอ่านนะครับแล้วก็จะมีเรื่องของเวลานะครับมีเรื่องของเวลาเข้ามาเกี่ยวข้องนะครับเดี๋ยวซูมเข้ามาก็ได้นะครับตรงนี้นะฮะ เนี่ย ซูมนะฮะ ศูนย์จุดห้า วินาทีนะครับหนึ่งวินาที หนึ่งจุดห้า วินาที สอง วินาทีอ่านี่คือระยะเวลานะครับที่เราจะมาดีไซน์ออกแบบกันนี่คือศูนย์วินาทีนะครับ ทีนี้นะครับเราก็นะครับมา เปิดนะครับคำสั่งตรงนี้ขึ้นมานะครับเพื่อจะใช้ motion แบบ position นะครับก็กดปุ่มตัว P นะครับกดปุ่มตัว P นะครับก็จะปรากฏ position ขึ้นมานะครับ ถ้าเราไม่กด P นะครับกด U มันก็ปิดลงไปนะครับกดลูกศรตรงนี้ก็ได้นะครับกดลูกศรตรงนี้แล้วมาที่ transform กดลูกศรตรงนี้นะครับเราก็มาเห็นตรงนี้นะครับ position ซึ่งนะครับมันจะมี ตัวทำ motion หลายตัวนะครับมันอาจจะทำให้เรางงสับสนนะครับเพราะฉะนั้นหลักการหรือวิธีการง่ายๆก็คือนะครับกดตัว U ปิดลงไปก่อนแล้วกดตัว P นะครับตัว P position ตัวเดียวก็พอนะครับมันจะได้ง่ายในการทำงานนะครับ เมื่อเปิด position <laughs> ตรงนี้ขึ้นมาแล้วนะครับเมื่อเปิด position ตรงนี้ขึ้นมา ทีนี้เราก็มาทำ motion graphic ให้มันนะครับ โดยนะครับอ่ะเราก็มาพิจารณานะครับจุดแรกคือจุดศูนย์วินาทีนะครับจุดศูนย์วินาทีเราจะต้องมีการนะครับ นำตำแหน่งของตัวอักษรไปไว้ว่าเราจะไว้ตรงไหนนะครับ วิธีการย้ายตำแหน่งก็ทำได้หลายวิธีนะครับ อย่างเช่นนะครับ เอาเมาส์มาคลิกตรงนี้กดเมาส์แช่ไว้นะครับ แล้วก็ย้ายตำแหน่งนะครับ ก็คือเลื่อนเมาส์ไปนะครับ หรือใช้วิธีการพิมพ์ไปเลยนะครับ ว่าเราต้องการให้อยู่ตำแหน่งไหน อย่างเช่น หนึ่งร้อย กด enter อย่างเงี้ยนะครับ มันก็จะวิ่งขึ้นด้านบนนะครับ ถ้าเป็น หนึ่งพัน นะฮะ หนึ่งพัน กด enter มันจะวิ่งมาข้างล่างนี่ครับ เป็นค่า y นะครับ เป็นค่า y กรณีกรณีนี้คือการทำในลักษณะของแกน y นะฮะ หรือเราจะลากนี้ก็ได้นะครับ แบบนี้นะครับ จนกว่าเราจะพอใจนะครับ ว่าจะไว้ตรงไหนนะครับ พอทำตรงนี้เขาเรียกว่าเป็นจุดเริ่มต้นนะครับ เสร็จแล้วเราจะต้องทำการบันทึกจุดเริ่มต้นของตัวหนังสือนี้ไว้นะครับ ให้มันเป็น keyframe นะครับ วิธีการบันทึกเป็น keyframe ไว้ หรือว่าการสร้าง keyframe ไว้ก็คือคลิกไปที่นะครับสัญลักษณ์นี้นะครับหนึ่งครั้งนะครับ มันก็จะเกิดนะครับสี่เหลี่ยมนะครับขึ้นมาแล้วนะครับนะครับ สีน้ำเงินนะครับ อันนี้คือ keyframe นะครับ เรียบร้อยนะครับ เป็นการบันทึกตำแหน่งนี้นะครับ เมื่อบันทึกบันทึกเสร็จนะครับ เราก็จะนะครับไปตำแหน่งที่สองนะครับ ผมจะใช้ระยะเวลาก็คือ ศูนย์จุดห้า วินาที ก็ลากหัวอ่านมาที่ ศูนย์จุดห้า วินาทีนะครับ แล้วก็ทำการเปลี่ยนตำแหน่งนะครับ การเปลี่ยนตำแหน่งก็เหมือนกันครับ จะใช้ตัวนี้นะครับ หรือจะใช้วิธีการคลิกเมาส์นะครับ ตัวนี้แช่ไว้ให้มันเกิดกรอบแดงนะครับ แล้วก็ลากขึ้นไปข้างบนแบบนี้ก็ได้นะครับ แบบนี้นะครับ ขึ้นอยู่กับว่าเราจะเอาไปไว้ณตำแหน่งไหนนะครับ ถ้าเอาไว้ตรงกลางนะครับ ก็จะอยู่ที่ ห้าร้อยสี่สิบ พอดีนะครับ ห้าสี่ศูนย์ อย่างเงี้ยนะครับ ทีนี้นะครับ เมื่อได้ตำแหน่งที่สอง เห็นไหมครับ มันก็จะปรากฏ keyframe ขึ้นมาแบบนี้นะครับ ให้รู้ว่าตอนนี้มันเปลี่ยนตำแหน่งนะนะครับ ถ้าอยู่ตรงนี้นะครับ ก็คือตำแหน่งเริ่มต้นนะครับ ตำแหน่งที่สองมาอยู่ตรงนี้แล้วนะครับ มันก็บันทึกตำแหน่งหรือว่าบันทึก keyframe ไว้นะครับ ทีนี้เราจะให้มันปรากฏหรือว่าโชว์ปรากฏหน้าจอเนี้ยนานแค่ไหนนะครับ เราก็ลากหัวอ่านมานะครับ ผมจะให้เป็น ระยะเวลาคือ หนึ่ง วินาทีนะครับ จาก ศูนย์จุดห้า มา หนึ่ง มา หนึ่งจุดห้า วินาทีนี้นะครับ เราก็จะต้องให้ตำแหน่งนะครับ keyframe บันทึกตำแหน่งเดิม เพราะฉะนั้น มันจะมี keyframe มาตัวนี้ได้ยังไงตำแหน่งเดิม เราก็ใช้วิธีการ copy นะครับ ก็คือ Ctrl C นะครับ Ctrl C นะครับ แล้วก็ Ctrl V ลงไปเห็นไหมครับ มันก็จะเอา keyframe ตำแหน่งนี้นะครับ มาวางตำแหน่งนี้เป็นตำแหน่งเดิมนะครับ เพราะฉะนั้นตัวหนังสือก็ไม่ได้ขยับไปไหนนะครับ ก็ยังเป็นคงที่นะครับอยู่ที่เดิมนะฮะ เสร็จแล้วเราต้องการให้ตัวหนังสือตัวนี้นะครับ เปลี่ยนตำแหน่งออกไปตอนสุดท้ายนะครับ เราก็ลากออกมานะครับ ใช้เวลา ศูนย์จุดห้า วินาทีเงี้ย เราจะให้มันออกไปทางไหนล่ะนะครับ กลับที่เดิมเลื่อนขึ้นข้างบนไปทางซ้ายไปทางขวาอยู่ที่เราดีไซน์นะครับ สมมติว่าผมจะให้มันนะครับ ออกไปทางขวามืออย่างเงี้ยก็อาจจะกดเมาส์แช่ไว้นะครับ แล้วก็ลากออกไปแบบนี้นะครับ ให้มันพ้นออกไปแบบนี้ก็ได้เนี่ย มันก็จะเกิด keyframe นะครับในตำแหน่งสุดท้ายนะครับออกจากหน้าจอไปเลยนะครับเห็นไหมครับมันก็จะเกิด สี่ตำแหน่งขึ้นมาเหมือนกันใช่ไหมครับหนึ่ง สอง สาม สี่นะครับตามหลักการ motion เลยนะครับ ทีนี้นะครับเมื่อเกิดหลักการแบบนี้เราจะมาทดสอบกันนะครับก็คือให้หัวอ่านนะครับมาที่จุดเริ่มต้นนะครับ จากนั้นเคาะ space bar ครับ ปึ๊บเห็นไหมครับซึ่งนะครับอ่ามันอาจจะเกิดขึ้นเร็วมากนะครับดูนะฮะ ปึ๊บ อ่าเห็นไหมครับถ้าเราต้องการนะครับอยากให้นะครับมัน แสดงได้นานกว่านี้นะครับเราก็อาจจะเลือกทั้งหมดเลยนะครับกด Shift แช่ไว้นะครับเลือก keyframe ก่อนนะเลือก keyframe ทั้งหมดนี้นะครับ อ่าเลือก keyframe ทั้งสี่ตัวกดปุ่ม Alternate นะครับ Alt กดปุ่ม Alternate ไว้นะครับแล้วก็ลากนะครับจุดนี้นะครับออกไปนะครับอย่างนี้นะครับ เพื่อนะครับ เพื่อให้มันรักษา ความสัมพันธ์หรือว่าอัตราส่วนนะครับของระยะเวลานะครับให้มันสัมพันธ์กันนะครับอ่ะเคาะใหม่ครับฟึบอ่าแล้ว โอเคนะครับ ทีนี้นะครับเมื่อนะครับเราเคาะ space bar เนี่ยหัวอ่านมันก็จะวิ่งเคาะอีกครั้งหนึ่งมันก็จะหยุดนะครับอยากให้มันกลับมาเริ่มต้น เราก็กดนะครับ home นะครับกด home อยากให้มันหยุดตอนไหนก็เคาะ space bar นะครับอยากให้มันเล่นต่อก็เคาะ space bar นะเป็นการเล่นกับหยุดนะครับอยากให้ หัวอ่านมาที่จุดเริ่มต้นก็กด home นะครับโอเคนะครับประมาณนี้นะฮะ ทีนี้นะครับเมื่อนะครับเราทำแบบนี้ได้แล้วนะครับ ทีนี้ทำไงนะครับการเคลื่อนที่มันจะ smooth นะครับมันจะ smooth น่าสนใจก็นะครับ เราก็จะใส่เอฟเฟกเข้าไปให้มันนะครับวิธีการใส่เอฟเฟกก็คือคลิกขวานะครับที่ keyframe ไหนก็ได้นะครับคลิกขวาขึ้นมา แล้วก็ไปที่ Keyframe Assistant นะครับ แล้วก็เลือก Easy Ease นะครับหรือกดปุ่มแป้นพิมพ์ เอฟ เก้า ก็ได้นะครับคลิกไปที่ Easy Ease ครับสังเกตว่านะครับรูปของ Keyframe จะเปลี่ยนไปนะครับ จะเป็นคล้ายๆกับตัว X นะครับคล้ายๆตัว X ก็คือตอนนี้มันเป็น Effect แล้วนะฮะ จากนั้นเราลองทดสอบใหม่เคาะ Space Bar อ่าโอเคนะครับแล้วก็นะครับเพิ่มนะครับให้เกิดความน่าสนใจอีกก็คือทำให้มัน motion blur ด้วยนะครับใส่ Effect motion blur เข้าไปโดยการคลิกที่สัญลักษณ์นี้นะครับ คลิกลงไปให้มันเกิดเป็นสีน้ำเงินสีฟ้าก่อนนะครับแล้วก็ตรงช่องนี้ข้างล่างนะครับที่มันตรงกับสัญลักษณ์นี้ตรงช่องสี่เหลี่ยมนะครับคลิกลงไปนะครับให้มันขึ้นรูปนี้นะครับ ถ้านะครับเราใช้เมาส์ลากดูนะครับสังเกตเห็นว่านะครับตอนที่มันเคลื่อนที่นะครับอ่ามันจะเป็นลักษณะนี้นะครับเนี่ยฟึบเป็นเบลอๆนะครับเรียก motion blur เพราะว่าเป็นการเคลื่อนที่มันก็จะเบลอนะครับเคาะ space bar ดูครับฟึบฟึบอ่าอย่างเงี้ยนะครับ อันนี้เป็นหลักการพื้นฐานเลยนะครับเป็นหลักการพื้นฐานเบื้องต้นนะครับ ในการทำแอนิเมชันหรือว่าการทำ motion แบบ position หรือว่าเป็นการเปลี่ยนตำแหน่งนะครับ เราจะ ต้องทำความเข้าใจในเรื่องของนะครับ keyframe เป็นหลักนะครับ แล้วก็ระยะเวลาว่ามีความสัมพันธ์กันยังไงนะครับ keyframe จะเป็นตัวบันทึกตำแหน่งณเวลานั้นๆนะครับว่า x y มันอยู่ตรงไหนนะครับ มันอยู่ตรงไหนของหน้าจอนะครับ แล้วก็หลักการ animation ก็คือเข้านะครับ ปรากฏออกนะมันจะมีstep มันแค่นี้นะครับ ทีนี้เมื่อเรามีหลายๆ Object ก็ใช้เทคนิคเดียวกันนะครับว่าถ้าเราอยากมีตัวหนังสือนะครับหลาย ๆ ข้อความนะครับ มาจากฝั่งนี้ออกไปทางนี้นะครับ หรือเป็นรูปหรือว่าเป็นตัวรูปร่างอะไรพวกนี้ก็ใช้หลักการเดียวกันนะครับในการทำ motion graphic นะครับ position นี่ถือว่าเป็นพื้นฐานเลยนะครับ เป็นพื้นฐานในการทำ motion ของ After Effects เลยนะครับ เพราะฉะนั้นไปลองฝึกทำความเข้าใจแล้วก็ไปลองฝึกทำดูนะครับ เมื่อเราเก่งเรื่องนี้แล้วต่อไปเราก็จะมาทำ motion graphic ได้ง่าย ๆ เลยนะครับ พบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับสำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ